วันนี้นะครับเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปฟูจิกันนะครับนี่ ตอนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรมโฮเทลตาเตชิน่านะครับอยู่ในชินจูกุนะครับเดินออกมาหน่อยจากตัวเมืองก็เยอะหน่อยวันนี้อากาศดีครับเมื่อเช้าเห็นแอบเห็นนิดนึงว่า เห็นฟูจิวันนี้เห็นฟูจิปกคลุมเลยวันนี้โรงแรมโฮเทลตาเตชิน่า ในห้องไม่ได้ถ่ายให้นะครับลืมนะฮะ นี่ อากาศรอบๆเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ข้างนอกก็เป็นถนนใหญ่เลย เนี่ยเป็นถนนใหญ่มีแฟมิลี่มาร์ทอยู่ตรงหัวโค้งข้างหน้าเนี่ยก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับรอแท็กซี่เข้ามาครับ ก็ใน EP 2 นี้นะครับเราจะไปเที่ยวฟูจิกันนะครับวันนี้เราจะไปขึ้นรถบัสกันที่ชินจูกุนะครับก็ติดตามเรื่องราวเลยว่าเป็นไงบ้างขึ้นรถบัสยังไงบ้างมีเรื่องราวยังไงบ้างไปแวะที่ไหนบ้างแล้วฟูจิจะเห็นไหมเนี่ย2 วัน 1 คืนเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูนะครับวันนี้ลองท้องก่อนที่สถานีรถบัสนะครับผมระหว่างรอรถไฟนะฮะเฮ้ยรอรถบัสครับ ทุกคนการขึ้นรถบัสมันง่ายมากมันไม่ได้ยากเลยเราจองผ่านเว็บ highway.jp สักอย่างเนี่ยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ จองปุ๊บก็ได้อีเมลปั๊บแล้วก็มาถึงนี่ก็ใช้งานเลยนะครับก็มีบอกเส้นทางนะว่าเราขึ้นรถบัสที่ไหนที่ไหนอะไรไงบ้าง หลังจากนั้นก็เดินมาที่ ชั้น 4 เลยครับชั้น 4 ก็ได้เป็นทางขึ้นรถบัส เราได้ gate ใช่เป็นนี่เป็น C7 นะครับนี่จะมีรถบัสมาจอดรออย่างนี้นะครับ มีป้ายบอกชัดเจนเลยว่า C7 หรือ C เท่าไหร่วันนี้อากาศดีครับวันนี้อากาศดีแบบว่าไม่มีฝนเลยแล้วก็มีแดดออกอากาศเย็นสบายมากโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสกันตอนนี้ แหมพอขึ้นรถปุ๊บก็หลับปั๊บเลยนะครับคุณโมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็หูก็เห็นฟูจินะระหว่างนั่งรถไปก็ตรงหน้าต่างก็เห็นแบบโอ้สวยงามมาก ตื่นน้ำตื่นเต้นแล้วอะแบบเราเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะในฟูจิเนี่ย ไปถึงก็แวะกินก่อนเลยครับกุ้งเทมปุระก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่ว่าเห็นในรีวิวใน YouTube เขาก็มากินกันเยอะนะครับ ก็ดูแล้วแบบดูฉ่ำดีนะดูมันมีความฉ่ำของกุ้งเทมปุระก็ใช้เวลาเลือกนิดนึงของคุณโมดูกำลังนั่งคิดแต่พอมาแล้วก็แบบเขามาตักให้ถึงโต๊ะเลยอะพอเราสั่งอะไรไปก็มาเลยอะอร่อยมาก แล้วแบบเดี๋ยวดูสีหน้าเวลากินนะแบบกูกรอบแล้วแบบมันดูโอ้โหสุดสุดฟินอะ ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้กำลังจะไปถ่ายมุมยอดฮิตนะครับที่ลอสันนะครับ ก็เมื่อกี้นั่งรถบัสผ่านมาก็เห็นคนเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าจะเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่ามุมได้ออกมาจะถ่ายได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับกี้ก็กินเทมปุระไปร้านเทมปุระราคาก็เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ว่ากุ้งเขาตัวใหญ่มากฉ่ำสดหวาน นะครับโอเคนี่ถึงแล้วมุมลอสัน นี่เรียบร้อย นี่เขามีคิวไว้นะเนี่ย นี่ก็ได้มีการถ่ายมุมนู้นมามุมนี้ ก็เห็นลอสัน มุมนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เขาแวะมาฮิตกันนะครับมีที่ถ่ายกัน มีทางข้ามทางรถไฟด้วยนี่เป็นไงเฟี้ยว พอกินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นั่งรถบัสเนี่ยมาที่ตัวเขาเรียกว่าโออิชิปาร์คนะครับก็เหมือนสุดสายเลยนะสายสีแดงก็เห็นเขามาเอา feel กันมากินไอติมกันมาถ่ายรูปกันก็โอ้มีคนเยอะเหมือนกันนะคนไทยนั้นก็เยอะเช่นกันนะครับถ้ามาแล้วก็มาแวะกันได้นะครับโออิชิปาร์คครับ ถึงโออิชิปาร์คแล้วนะครับคนเยอะมากเลยตอนนี้แล้วมันไปหาตามล่าหาไอติมกันที่เขาบอกว่าไอติมอร่อยมากนี่คือเมนูไอติมนี่ ไปตามล่าหาไอติมกัน นี่มีทุกไม่รู้เหลืออะไรบ้าง
องุ่นน่ะ
ไปไหมไป โหมุมนี้ดีมากแล้วก็เห็นเป็น ฟูจิด้วยนะเป็น ฟูจิวันนี้ใส่หมวกนะครับ แถวไอติมยาวมากโมแต่เราต้องสู้ใช่ไหมครับ
น่าจะไม่นานนะ ที่นี่เขาถึงแม้ว่าเขาจะแถวยาวแต่ว่าเขาใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเหรอ
เซเว่นดีกว่า
อันนี้ก็นั่งเป็นสายจากคาวากุจิโกะมาใช่ไหมแล้วก็นั่งมาแบบ Red Line มา เป็นเส้นสีแดงอ่ะ ก็ถึงนี่เลย นะครับก็เรียกว่าสุดสายเลยว่ะเบอร์20ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันนั่งยังไงก็ไปถามตรง ที่เขาให้ข้อมูลอ่ะเขาก็เลยบอกมา information แล้วเขาให้ข้อมูลมาแล้วก็
Information สำหรับ tourist
ให้กระดาษมาเลยเดี๋ยวขึ้นกระดาษให้ดูปุ๊บนี่เป็นไงกระดาษเป็นไงมาแล้ว นี่คือการเดินทางทั้งหมดของที่นั่นนะครับเนาะก็บอกทุกสายเลยว่าสายสีเขียวสายสีสาย C สาย A อะไรไปไงได้บ้างซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องกลับไปที่คาวาก่อนเพื่อต่อไปที่พักที่ Lake ยามานากาโกะนะฮะ ก็เรียกได้ว่านั่งอ้อมประมาณนึงเลยอะ แต่นี่ก็ไม่ไกลนะเพราะว่าเขาจอดแบบไม่ได้ทุกป้ายใครลงก็ลงใครจอดใครลงถึงจอดอีกทีหนึ่ง ในทริปนี้นะครับแล้วก็ ใช้บัตร YouTrip นะลืมบอกเราจ่ายตังค์ด้วยบัตร YouTrip นะเราใช้ของธนาคาร KBank ไปนะครับบัตร YouTrip ก็แลกสดเลยแล้วก็แลกเก็บไปด้วยแล้วก็ใช้เลยบัตรเครดิตเราใช้ของเป็น SCB น่าจะเป็น SCB JCB นะครับก็ใช้สะดวกมาก2ใบนี้แต่ส่วนมากหลักๆคือใช้ YouTrip เป็นหลักเลยครับผม รสชาติอร่อยมากอ่ะ โอ้ยอร่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กินแล้วเหรอ
กินแล้วกัดหัวคำหนึ่งแต่ว่าสตรอเบอรี่น่ากินมากเมื่อกี้แบบดูราคาแบบ ราคาก็อาจจะถูกกว่าไทยหน่อยแต่ว่ามันดูสด วิงวิงอ่ะมันดูวิงวิงอ่ะ ขออีกคำได้ไหม ผมไม่กินเลยเราถ่ายรูปก่อนใช่ไหม มา นี่กิน เอาเลยถ่ายเลย
ขอกินอันนั้นหน่อยได้ไหม เหมือนลูกอมเลยอ่ะ ของโมสั่งบลูเบอร์รี่กับพิทาชิโอ
พิสตาชิโอเหรอ ขอชิมพิสตาชิโอหน่อยขอชิมพิสตาชิโอหน่อย
อ่ะ
กินแปลกๆเหรอ
<laughs> คือมันควรพิทาชิโอเปล่าๆอ่ะไม่ควรผสมบลูเบอร์รี่ <laughs>
รสชาติมันไม่น่ารักเท่าไหร่เลย พิสตาชิโอกี่โมงก่อน นั่นแหละฮะหลังจากก็กินไอติมเสร็จปุ๊บกินสตรอเบอรี่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่คาวากุจิโกะนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้เพราะว่าเรารีบมากเพราะว่ารถบัสเป็นคิวสุดท้ายแล้วที่มันจะไปที่ Lake ยามานากาโกะที่จะไปพักนะครับซึ่งมันก็มืดแล้วแหละเพราะว่า เหมือนอารมณ์มันมีฝนตกแล้วแหละไปปล่อยๆนะครับไปดูที่พักกันครับว่าเป็นไงบ้าง ทุกคนครับจะมารีวิวห้องพักที่ชื่อพักว่า ชื่อว่าอะไรนะโมลืม
ฟูจิมัตสึโซโนะ
ฟูจิมัตสึโซโนะโอ้โหแบบสวยมากราคานี่คือแบบได้มาแบบราคาพิเศษจริงๆมันพิเศษสิก็จองแบบไม่ได้ล่วงหน้า นี่ผมเปียกเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะเดี๋ยวดูให้ดูห้องนอนก่อนห้องนอนกว้างมากนี่มีชุดจุกตะให้ด้วยใช่ไหม นี่มีให้2ชุดนะครับคือพื้นที่ตรงเนี้ยโห วางของได้สบาย อ่ะฮะแล้วก็มีทีวีให้มี ตู้เย็นให้น่ารักได้พอผมให้ครบทุกอย่างเลยนะฮะ มีโซฟาเล็กให้ นิดนึงเวลาทำกิจกรรมหน้าทีวีไม่ใช่กินข้าวดูทีวีไปด้วย และที่สำคัญตรงนี้ที่อยากบอก นี่เราจองเป็นห้องวิว ฟูจิ นี่เป็นไงนั่นคือฟูจินั่นคือฟูจิแต่ พอดีเมื่อเช้าอ่ะอากาศมันดีใช่ไหมแต่ว่า ฝนมันตกนิดนึงมันเพิ่งตกช่วงเย็นเนี่ยแหละก็เลยไม่เห็นฟูจินะครับแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมอันนี้คือเป็นที่แช่ออนเซ็น คือชิลมากตรงนี้ที่แช่ออนเซ็นเป็นของโรงแรมเองนะครับ ใช่ไหมคุณโมกิน corn dog กันเลย หิวมีคนหิวแหละ
corn dog เซเว่นอร่อยมาก
<laughs> โอเคครับปิดตรงนี้วิวนี้แล้วกันนี่ก็คือวิวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะเอาแบบว่าวิวแบบเห็นจริงๆว่ามันเป็นไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้มาหาอะไรกินก่อนห้องพักโอเคเลยห้องน้ำใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำแป๊บนึง นี่ครับอันนี้คือห้องน้ำนี่ <coughs> นี่เป็นห้องน้ำถ้าเข้ามาจากประตูทางเข้านะอยู่ห้องริมสุดเลย เข้ามาปุ๊บจะเห็นเลยว่าเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่เนี่ยเขาแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้ง ก็มีที่ล้างมืออยู่ข้างบนนะครับไม่ใช่ล้างก้นนะครับอันนี้ล้างมือนะ นี่มีอัตโนมัติเหมือนเดิมทุกอย่างของญี่ปุ่นน่ารักดีนะ แล้วก็จะมีเวแบบเดินไปห้องน้ำโซนเปียกนะครับผมนี่โอเคแล้วนี่ก็คือห้องพักของโรงแรมที่ชื่อว่า มัตซู
ฟูจิมัตสึโซโนะ
ฟูจิมัตสึโซโนะนะครับราคาก็อยู่ที่ rate ประมาณ 4,000 นะ ประมาณ 4,000 แต่ในปลายได้ feel ฟูจิด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายวิวฟูจิให้ดูเป็นไงบ้าง โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือที่พักเนี่ยเขาน่ารักมากเลยเขามีแบบเป็นของโรงแรมเขานะเห็นไหม The Hotel ของเขาใช่ไหมแล้วก็มีแบบนี่คือโรงแรมถูกไหมครับนี่ดูให้ดูก่อนนี่คือโรงแรมเราสามารถแบบไปร้านอาหารก็ได้เดินได้10นาทีใช่ไหมหรือว่าจะไปลอสันก็ได้เดิน15นาที มาเช่าเรือมาเช่าเป็ดเนี่ยปั่นห่านหรือเป็ดไม่รู้อะห่านเนี่ยหงมั้ง แล้วก็เดินไปไหนมีจักรยานอันสเต็กเนี่ยมีบอกหมดเลยอะของร้านทำไว้ให้อะเอ้ยของโรงแรมทำไว้ให้น่ารักมากจริงๆที่นี่เขาดีนะ น่ารักดีอะชอบ เปลี่ยนชุดเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ไปกินสเต็กกันก็เดินออกจากที่พักเนี่ยไปประมาณ15นาทีได้แต่ว่าระยะทางคือมันมืดเนี่ยมันดูมันมืดเพราะมันไม่มีไฟสว่างขนาดนั้นแต่สเต็กเนี่ยอร่อยมากเป็นสเต็กที่แบบ เป็นลูกเต๋าแล้วแบบกินกับข้าวพร้อมพริกไทยตอนประมาณน่าจะประมาณ3 ทุ่มกว่ามั้งแล้วก็ตบด้วยเบียร์แบบอากาศแบบเย็นๆกินเบียร์แก้วเล็กๆโอ้โหอย่างฟินจริงๆนะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้ไปลองทานกันได้นะผมว่าแนะนำเลยในลูกเต๋าเนี่ยของคุณโมเนี่ยอร่อยมากเด็ดดวงทรวงไทยมากครับผม ทุกคนเช้านี้บอกเลยว่าเห็นฟูจิชัดมากจากห้องพักที่นี่นะครับ เปิดออกไปโอ้โหดูดิ ชัดมากแล้ววันนี้ห้องฟ้าดีมากเห็นฟูจิเต็มมาก แล้วแบบ ปลอดโปร่งมากวันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับเนี่ยจากห้องพักเขาคือ มุมที่เป็นห้องที่เป็นระบบฟูจิเนี่ย สวยสุด เป็นไง ฟิง โอเคเช้าแล้วนะครับเป็นวันที่ฟูจินะครับนี่คือโรงแรมนี่ให้ดูโรงแรมก่อนอันนี้คือโรงแรมที่เรานอน เห็นไหมแต่ว่าข้างหลังโรงแรมอาจจะเป็นห้องที่เรานอนคือเขาจะไปโผล่ที่ ภูเขาไฟฟูจิแต่ถ้าเกิดไปหน้าโรงแรม นี่ครับเขาจะเป็น lake คือทะเลสาบยามานากาโกะอันนี้คุณพี่เขาทำอะไรกับหิมะคะเนี่ย นั่งยองด้วย <laughs> นั่งยอง ระวังลื่นนะไม่เอาห้ามจับห้ามจับ มีโซนอะไรขาวๆจะเล่นหมดเลยเนี่ย โรงแรมนี้คนไทยเยอะนะเมื่อวานเดินมีแต่คนไทยเจอแบบคนไทยนะแล้วก็มีภาษาไทยทุกอย่างเลยเมนูในห้องฟังก์ชันการใช้งาน ภาษาไทยเยอะจริงๆนี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปเช่าจักรยานปั่น นี่ก็เห็นว่าตอนเช้าบรรยากาศแถวนี้ดีมากมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์มี เนี่ยเขามีช่องปั่นจักรยานให้ด้วยนะเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราไปเอา feel กันวันนี้เช้านี้นะครับ เมื่อคืนเราเดินเส้นทางนี้แหละเส้นทางนี้ไปที่ร้านสเต็กซึ่งใน map เขามีบอกสเต็กโอเคนะได้ดูรูปแล้วใช่ไหมดูทั้งวิดีโอรสชาติโอเคเลยอะราคาไม่แพงแล้วก็ ที่ร้านเขาน่ารักมากเขามีเป็นเซตข้าวมีเซตซุปให้ด้วยหมดไป 1,000 บาทกับเนื้อเป็นส่วนนั่นส่วนไหล่นะรสชาติใช้ได้มีเนื้อลูกเต๋าด้วยเป็นลูกเต๋ายักษ์อย่างที่เห็นเลยโหอร่อยมาก คนนี้กินไม่อั้นเลยกินแบบกินฉ่ำเขาบอก ไม่รู้ว่าวันนี้จักรยานไฟฟ้าจะมีหรือเปล่านะตื่นเต้นจังเลย ถ้าไฟฟ้าไม่มีก็คือ น้องแตกค่ะก็คือเราจะปั่นเนี่ยรอบเล็กไปเดอะปาร์คด้วยคาเฟ่ตอนนี้คือจะเช่าจักรยานอยู่นี่ แต่หาที่เช่าไม่เจอนะครับ
ไม่มีใครอยู่ แล้วเช่ากับใครอ่ะ
ป้าต้อยมั้ง เช่าก่อน สวัสดีโม
หนาว
โชคดีนะครับเดินมาเช่าจักรยานกับคุณลุงระหว่างทางนะเนี่ย แบบว่าได้จักรยานไฟฟ้าด้วยแล้วก็เจอหงส์ด้วยนะครับ โหน่ารักมากคือแบบมีมุมแบบเป็นหงส์เล็กหงส์น้อยหงส์จริงหงส์ปลอมคุณโมเดินถ่ายภาพไม่หยุดเลยเขาดูฟินนะเขาดูชอบอะเนี่ยจักรยานไฟฟ้าด้วยคือบรรยากาศเขาดีมากแบบว่าหนึ่งชิลอะชิลจริงๆแล้วก็เนี่ยแล้วก็มีให้อาหารหงส์เดินระหว่างทางแบบมือน่ารักจริงๆเนี่ยดูเขาใส่ย่อนะปกติเขาอยู่บ้านเขาไม่ทำแบบนี้นะพอเจอหงส์น่ารักหน่อยก็คือเข้าไปเล่นกับหงส์ให้อาหารดูฟินมากนะดูหน้าเขาสิแยกไม่ออกเลยอันไหนโมไหนหงส์ <laughs> เดอะปาร์คนะฮะอันนี้ก็ มากินกาแฟกันบอกบรรยากาศดีมาก เนี่ยบรรยากาศรอบๆ
คาปูร้อนครับ
สั่งเลยนะ
คาปูชิโน่ร้อนครับ
หวานน้อยไหม หวานน้อยกินที่ฟูจิ
คาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่ หวานมากกินี่
กินที่ฟูจิ
ฟูจิ
<laughs>
นี่ก่อน ร้อนไป
อร่อย ตอนนี้นั่งอยู่ร้านเดอะปาร์คนะฮะแล้วก็คนเยอะมากแนะนำว่าให้มาจองคิวแล้วก็เดินถ่ายรูปแถวนี้ได้ก่อน นะครับ มาแล้ว แพนเค้ก original นะครับไหนลองเขย่าจานดิ เขย่าจานดิเด้งดึงปะ เอ้ยเด้งดึงจริงว่ะแก
แล้วเป็นสีแบบครีมๆด้วยนะ
เออดูสีแบบสีดูดีอะ
น่ากินมาก
ใส่เลยวะ ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนเป็นไงบ้างโมชอบไหมไอ้ขนมที่มันเป็นแพนเค้กเด้งดึงเนี่ย
โมชอบนะมันมีความ creamy เป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินที่บ้านเราอะ
ด้วยอารมณ์แบบมันเย็นๆเนาะมันแบบไม่ได้ละลายขนาดนั้นอะอากาศเย็นอะ
อากาศหนาวเลยแหละ
เออ
อย่างฟิน
ไปลองกัน เนี่ยคุณโมอร่อยไหมแพนเค้ก
อร่อยมากข้ามถนนกันก่อนมาเร็ว แพนเค้กแบบว่าเป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินที่ไทยอ่ะ
จักรยาน
ฮะ
ตอนนี้ปั่นจักรยานรอบเบรกนะมายากาโกะนะฮะออกสายนิดนึงอาจจะปั่นได้ไม่ครบรอบแต่ว่าบรรยากาศดีมากจริงๆเนี่ย โอ้โห แล้วปั่นจักรยานลมตีหน้าตึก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 อ่ะ <laughs> จักรยานเป็นแบบมีมอเตอร์นี่แบบมีมอเตอร์นะครับก็ช่วยให้ปั่นง่ายนิดนึงนะครับไม่ต้องแบบเราออกตัวแบบไม่หนักเขาช่วยได้มาหนึ่ง นี่คุณโมอยู่ข้างหลังเป็นไงหนาวไหม
หน้าชาไปหมดแล้ว
หน้าชาหน้าชา ไหมทริปที่ญี่ปุ่นนะเนี่ยเราวางแผนด้วยแหละจะมาเซอร์ไพรส์ของคุณโมแต่งงานที่นี่แหละ เอาจริงเขาไม่รู้ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราขอเซอร์ไพรส์แล้ว เหตุการณ์เป็นไงบ้างนะครับใส่ให้ไม่เยอะนะมันก็เขินๆนิดนึง <laughs> เอาเป็นแบบกอดกันใช่ปะ
เต้นก่อนเต้นก่อน
ให้ก่อนงั้นโมหันไปก่อนดูวิวฟูจิกันแล้ววิ่งไปโมโมแล้วก็หันมากอดกันโอเคปะ ได้เต้นเดี๋ยววงกลมอ่ะก็ได้
กอดกอดกอดกันแล้วก็เต้นเต้นเต้น
เอาดิหันมา1 2 3โม โมแต่งงานกับบอสไหมครับ
อุ้ย อะไรอ่ะ
แต่งงานกับบอสไหม
เซ็ง
ขอนิ้วหน่อย ขอนิ้วหน่อย นิ้วไหน
นิ้วกลางมั้ง
นิ้วกลางเหรอ อุ้ยใส่ได้พอดีเลย
ฟูจิ
นี่
อะไรอ่ะ
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก ก็นี่แหละครับคือแผนการที่ผมวางเอาไว้จริงๆก็จะของแต่วันแรกแหละแต่ว่าฝนมันตกฟ้าก็มืดกลับก็สาย ก็เลยเป็นวันที่2แหละวันนี้ก็เห็นฟูจิชัดเจนนะครับยังไงก็ฝากคู่รักคู่ใหม่ด้วยนะครับ ก็หลังจากกินเสร็จปั่นจักรยานเสร็จนะครับก็จักรยานไปคืนคุณลุงเขานะครับแล้วก็ขึ้นรถบัสไปลงที่ รถบัสสถานีรถบัสนะครับที่อยู่ใกล้ๆที่พักนะครับเพื่อจะรอรถบัสเนี่ยนั่งไป ที่ชินจูกุประมาณบ่าย 2 โมงกว่าแหละแต่ว่าดันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาฟังกันว่าเรื่องราวเป็นไงบ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกครับอาจจะไปช้านึงช้าลงนิดหน่อย ตอนนี้ ยังอยู่ที่ ฟูจินะเลคยามานากาโกะอยู่ ก็รถบัสมาช้าจริงๆรถบัสเนี่ยต้องมาประมาณ บ่าย 2 โมง
ครึ่ง
ครึ่งตอนนี้กี่โมง ตอนนี้นี่ 17.50 เห็นไหม เกือบ6 โมง
อืม
นะครับรถบัสช้าไปประมาณ3 ชั่วโมง เมื่อกี้ก็เลยเปิดดูแมป มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวอุโมงค์อันนึงที่จะมาฟูจินี่แหละ แล้วก็ กำลังลังเลว่าจะเอายังไงต่อดีคือมัน3 ชั่วโมงแล้ว แล้วที่เราอยู่เนี่ยมันคืออยู่ที่
อืม
ที่มันเป็นรถฮิปโปอ่ะแล้วมาลงในน้ำได้มันคือสถานีรถบัสแหละที่คาบะ
คาบะ คาบะคาบะ
ยามานาโกะโนคาบะ กำลังลังเลอยู่ว่า จะนั่งรถ บัสที่เนี่ยไปลง คาวาแล้วต่อรถไฟดีไหม JR อะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการวนกลับไปกลับมาแต่ว่าก็ถามพี่สถานีแหละเขาบอกว่าเฮ้ยรถบัสมาแน่นอน
อืม
ก็เลยกำลังละจะรอแต่ประเด็นคือที่เนี่ย มันปิด6 โมง
อืม
6 โมงคือปิดตึก6 โมง
นี่กี่โมงนะ
นี่ 5:51 ที่นี่เขาปิด 6 โมง
ไม่ อีก 10 นาที
ซึ่งปิด6 โมงเนี่ยเราต้องไปนั่งรอที่ข้างหน้า ข้างนอกอ่ะ มันหนาวมากแล้วมันหนาวแบบหนาวเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยเดี๋ยวเราดูว่ายังไงต่อ จริงๆตอนแรกก็มาเผื่อเวลาตัวเองแบบเนาะ
ใช่เราเผื่อเวลาเพิ่มมารอรถบัสประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
45 นาที
45 นาทีได้ตื่นเต้นนิดหน่อยนะมันกลัวกลัวออกไปข้างนอกแล้วมันหนาวไงมันไม่มีที่พักไง
อืม
สถานีนี้เขาปิดไง ตอนนี้เขาปิดฮีเทคอะไรหมดแล้วเฮ้ยปิดฮีเตอร์หมดแล้ว หนาวมากปิดฮีเตอร์ละคือหนาวอะ โอเคเดี๋ยวรอดูว่ายังไงต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะครับ ก็มาพอดีมาตอนกี่โมงดูเวลาได้
3 ชั่วโมงครึ่งเป๊ะ
3 ชั่วโมงครึ่งเป๊ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:09 นาที
6:09 นาที3 ชั่วโมงครึ่ง โอเคเรากลับชินจูกุนะครับ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ชินจูกุแล้วนะครับ เราเพิ่งมาถึง ชินจูกุประมาณกี่โมงนะ
3 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่ม 6 นาที
3 ทุ่มกว่าๆตอนนี้กำลังเดินไปที่โรงแรม
ก็คือเราฝากกระเป๋าเอาไว้ครับที่โรงแรมดาเดชิน่าแหละก็คือเขาคิดใบใหญ่2ใบก็คือคิดประมาณพันเยนก็200 บาทแล้วก็โอเคนะเพราะการทางไปแล้วก็ผ่านนั้นอยู่ดีแล้วกระเป๋าลาก ไปก็ไม่โอเคก็เลยโอเคฝากเขาไว้ก็ได้ ก็บอกโรงแรมไปแล้วว่าไปช้าหน่อยนะครับมันเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างทางเขาบอกโอเคมาเลยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเข้าที่พักแล้วเราไปไหนต่อ
เข้าที่พักเพื่อไปเอากระเป๋า2ใบแล้วนี่อีก1ใบเป็น3ใบนะคะ
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปเลยเพราะว่า JR คนเยอะ
เหรอ เป็นยังไงบ้างคะการเดิน เกือบ
กิโล
มานี่ครึ่งกิโลละ
ก็ชิวๆนะที่นี่เขาเดินกันเร็วอ่ะเขาเดินกันเร็วผมใจว่าเรา ก็เดินเร็วไปด้วยแล้วมันก็เพลินดีอากาศมันเย็นแหละ
ใช่เพราะว่าอากาศมันเย็นเราก็เลยเดินแล้วไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ใช่ขาไม่ค่อยเบียดเท่าไหร่
ฮะ ขามันไม่ค่อยสีกัน
เฮ้ยมันได้แยกใหญ่อะเนี่ยระวังระวัง นี่คือน้องกระเป๋านี่คือลุยมากเลยกระเป๋าใบเนี้ยเนี่ย แบบทุกเส้นทางไปได้หมดแปะลิงก์ให้นะครับแค่
แปะลิงก์ด้วยเหรอครับกระเป๋าอะไร
อันนี้แยกใหญ่แยกใหญ่
อันนี้กระเป๋าอะไรครับ
จำไม่ได้ละลืม American Tourist
อเมริกัน นี
Tourist ปะใช่ไหมชื่อนี้ปะ
่ ล้ออย่างดี
โอเค
Of course, of course.
โอเคโอเค
Ready to go?
Yeah, ready ready. Yeah.
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
Premium trunk.
Yes, premium time, beef time.
ว้าว
โอ้ดูดิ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 
ขอเปิดด้วยเนื้อก่อนเลยนะครับพอดีว่าก็หิวแหละตอนเกือบ5 ทุ่มแล้วเราเอากระเป๋าไปเก็บที่พักแล้วนะชื่อว่า My Stay Nippori นะครับพอดีไม่ได้ถ่ายให้เพราะว่าหิวมากก็เลยเดินมาหาข้าวกินแถวๆนี้แหละแถวที่พักเลยครับก็ไปเจอร้านเนื้อร้านหนึ่งโหแบบ สุ่มเข้าไปจริงๆอร่อยทุกร้านจริงๆแล้วเป็นเนื้อที่แบบเขาทำให้ด้วยดูดิมีการบีบเลมอนลงไปเป็นลิ้นวัวแบบโอ้โหฟินขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
Okay, I'm professional.
Yeah. โอเคมาลิ้นวัวนะครับเป็นไงลิ้นวัวแรกที่นี่ขอลองจิ้มนี้ก่อนนะ ป๊าบเป็นไงคำแรก
เป็นรสชาติเหมือนเกลือพริกไทยอ่ะ
ลิ้นวัวต้องใช่นี่เป็นซอสเกลือพริกไทยเลยคำแรกลองก่อนเลยครับ โอ้โคตรนุ่ม นุ่มมาก ลิ้นวัวเลมอน
โอ้โห
เป็นไง
โคตรดี
โคตรดี
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยมาก
ลายเนื้อมันดีครับผมพรีเมียมวากิวที่นี่เขาย่างให้ด้วยนะ วาซาบิลงเนื้อตอน 5:20 ที่ญี่ปุ่นนะครับ ทั้งชิ้นเลยนะ ขอดูเรียกกันแล้วกันนะครับพร้อม3 2
โอ้ย
นุ่มมาก ยังไง
ละลาย มันจุยซี่อ่ะ
โคตรนุ่มอะตอน 5 ทุ่มครึ่งบ้าแล้ว โอ้โหนี้ วากิว
อูนิ
อูนิกินดิบ
ไปไหน
ก็สำหรับวันนี้นะครับจบไปแล้วนะครับที่เราไปเที่ยวกับแต่ฟูจิมาชินจูกุนะครับก็เจอเรื่องราวเยอะแยะมามากมายหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะไปเที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์ Warner Brothers แฮร์รี่พอตเตอร์กันนะครับกับชาวแก๊งที่ออฟฟิศกัน ความสนุกจะเป็นไงบ้างเขามีเวทมนต์อะไรให้เราดูบ้างแล้วจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมครับ
เนื้อเสร็จเขามีโยเกิร์ตให้กินนะครับคนนู้นกินหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ย อันนี้อิ่มหรือง่วงครับ หรือเมา
เราติดตามกันได้นะครับใน EP หน้าเดี๋ยวอัพให้ดูครับผมฝากด้วยนะครับ อีอี